นานมาแล้วมีพระองค์หนึ่งเป็นเจ้าอาวาส เป็นอาจารย์ไปเที่ยวเจิม เขาจะเปิดโรงงานก็ไปเจิมป้ายบ้าง เจิมเครื่องจักรบ้าง เจิมใบพัดบ้าง เจิมอะไรเรื่อยมา มีชื่อเสียงในทางเจิม ทีนี้วันนั้นเขาจะเปิดโรงสีที่ตะพานหิน จังหวัดพิจิตร เขาจะเปิดโรงสีก็นิมนต์หลวงพ่อองค์นั้นไปทำพิธีเจิมด้วย และก็ได้เวลาที่จะทำพิธีการเจิม พอเจิมปั๊บ แล้วท่านไปยืนเจิมใกล้กับเครื่องยนต์วงล้อกังหัน ซึ่งเป็นเครื่องสีข้าว ไปยืนตรงนั้น พอเจิมปั๊บ คนงานอยู่ด้านหลังของเครื่อง คิดว่าได้ฤกษ์แล้ว ก็เลยสตาร์ทเครื่อง พอสตาร์ทเครื่อง เครื่องมันก็เดิน พอเครื่องเดิน จีวรมันปลิวเข้าไปในสายพาน จีวรติดเข้าไปในสายพานที่กำลังหมุนอย่างเร็ว หมุนแล้วจีวรก็ห่มแน่นขึ้น แน่นขึ้นเรื่อยๆ พอติดเข้าไปแล้ว มันดึงตัวท่านเข้าไปด้วย ช่างเครื่องที่อยู่ด้านหลังก็มองไม่เห็น เครื่องก็สตาร์ทเดินไปเรื่อยๆ ท่านก็เลยติดเข้าไปในเครื่องด้วย เลยเป็นการสีพระแทนการสีข้าวสารซะแล้ว หลวงพ่อองค์นั้นทนความเจ็บปวดไม่ไหว มรณภาพในทันที หลายปีถัดมา อาตมาไปเทศน์ที่นั่น เขาก็เล่าให้ฟังว่า หลวงพ่อที่ไปเจิมถูกเครื่องโรงสีดูดเข้าไปมรณภาพเสียแล้ว เจิมอย่างไร เจิมจนตัวตาย อย่างนี้มันก็ไม่ได้เรื่อง แสดงว่าวิชาเจิมมันช่วยคนไม่ได้ เจิมจนตัวตาย แล้วมันจะช่วยได้อย่างไร ทีนี้เราที่ชอบเจิมเจิมกันอยู่ มันไม่ได้เรื่องอะไรหรอก เจิมกันไปอย่างนั้น หลอกตัวเองเท่านั้นเอง หลอกว่ามันเป็นสิริมงคลอย่างนั้นอย่างนี้ อย่างนี้เขาเรียกว่า การเชื่อในสิ่งที่เป็นพิธีรีตอง ว่าจะบันดาลให้ตนสำเร็จอย่างนั้นอย่างนี้ มันไม่ใช่เรื่องถูกต้อง ไม่ใช่เรื่องปัญญา แต่เป็นความเขลาชนิดหนึ่งที่ทำกันอยู่ทั่วๆไป ในประเทศไทยเราทำกันเรื่อยไปมากมายก่ายกอง นี่เป็นความเขลาอย่างหนึ่ง ไม่ใช่เรื่องสลักสำคัญอะไรในวงการศาสนา ทำด้วยความเขลา ทำจนอาจารย์ก็ตายไปเองเพราะการเจิม ได้ฟังแล้วก็นึกขำในใจว่า เออ เจิมจนตาย อย่างนี้มันก็ไม่ได้เรื่องอะไร จบไปแล้วค่ะ สำหรับเรื่องการเจิม ขอขอบคุณที่มาของเรื่อง จากโรงเรียนวัดชลประทานรังสฤษฏ์ ปากเกร็ดนนทบุรี ได้พูดเอาไว้เมื่อวันที่ 2 ธันวาคม พ.ศ. 2522 ในหัวข้อเรื่องที่ว่า ทำการสิ่งใดขอให้พิจารณา และขอได้รับความขอบคุณจากช่องสรรหามาเล่าสู่กันฟัง หากชอบ โปรดกดไลค์ กดแชร์ และฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจที่จะสรรหาเรื่องราวต่างๆ มาเล่าสู่กันฟังอีก สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ